ได้ไหมว่าเช้าวันเสาร์เขาต้องทำไงบ้าง
เรา moment ยังไง
จำได้
ทำอะไรเอ่ย
จำได้ครั้งเดียว เพราะว่าไม่ค่อยได้เที่ยววันเด็ก เคยเท่าที่จำได้คือไปงานวันเด็กที่ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร มันคือตรงข้างหน้าของมหาลัยรามคำแหงอีกทีครับ
อ่ะ
ลาน
อ่าอ่า
ทางที่มันเป็นแบบทางรถเข้าไป
กิจกรรม
อ่าอ่า
เขาจะปิดแล้วก็ทำเป็นงานเด็ก
รั้วรั้วที่จอดรถเมล์อ่ะ
เออ
อ่ะ
ทำอะไรอะกิจกรรม
ไปล่ารางวัลหรือว่า
เอาซุ้มหรือว่า
ไปขอให้แม่ซื้อของเล่นให้
เต้นด้วยเหรอเราเต้นด้วยไหมต้องได้รางวัลไง
เต้นได้รางวัล
เด็กๆก็มาเต้นนะ
ใครปล่อยข่าวนี้ครับ
มันมีมันมีไม่ถ้าเด็กมันได้รางวัลมันต้องมี moment การขึ้นไปแสดงความสามารถพิเศษ
ต้องเต้นต้องเออ
ไม่ เราบอกแล้วเราเป็นเด็กขี้เขิน
อ่าแล้ววันนี้เป็นไงบ้างพอมาเห็นแล้วเรารู้สึกอยากย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งไหม
ย้อนวัย
ไม่เพราะผมยังไม่ได้แก่ครับ
อ๋อ
ไม่ไม่จำเป็นต้องย้อน
อย่างแอนฮาร์ดอย่างแอนฮาร์ด
อันนี้ก็ยังสาวอยู่ทุกคนนะ
อ่ะแต่ว่าก็คืออ่ะมากันได้เนาะก็คือกิจกรรมนี้มียาวยังไงบ้าง
ใช่ผมว่าเอ่อเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็จะยาวไป น่าจะถึงหลังวันเด็กเลยใช่ปะ
มันช่วงที่นั่นแหละยาวไปเลยก็มากันได้ตรงนี้เนาะ
ขอโทษ ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กแหละ ของวันเด็ก เพราะว่าเลโก้ก็น่าจะครองใจเด็กหลาย ๆ คนเยอะมาก ๆ อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเรายังต่ออยู่ไหมนะวันเนี้ย
ต่อ เอาจริงไม่ค่อยชอบโชว์ออฟฟิศแต่จะบอกว่าออฟฟิศมีโซน section ที่ตั้งเลโก้ด้วยที่ต่อเสร็จแล้ว
มีอันมีอันไหนที่เป็น masterpiece ในการต่อ
ยากมากี่ชิ้นกี่ชิ้น
masterpiece ผมคืออันง่าย ไม่ ทุกคนต้องเข้าใจคำว่ากิจกรรมยามว่าง เราไม่ได้อยากเครียด
อ๋อ
ผมเน้นพวกสี่บวกอะไรเงี้ย
เออ
ของสี่ขวบ
เราไม่เน้นแบบว่าสองพันชิ้นหรืออะไรไม่เน้นอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่จริงๆผมเน้นสองร้อย
หลักร้อยอ่ะหลักร้อย
ราคาหรือว่าชิ้น
สองร้อยชิ้น
ถามพูดเผื่อ
ไม่ผมพูดจริงว่าแบบไม่ต้องกลัวใครที่ดูอยู่คือ ไม่ได้มีแค่คุณที่ชอบต่อยากคนต่อง่ายอย่างเราก็มี
ชอบต่อง่าย
ใช่ชิ้นใหญ่ๆเงี้ยชอบ อย่าต้องมานั่งเพ่งว่าเอ๊ะอันนี้อยู่ไหนวะแบบอะไรเงี้ย
ซึ่งมันจะเครียดซึ่งมันจะเครียดถ้ามันเยอะอย่างนี้
ไม่พี่เวลาเราเห็นกองมันตาลายนะ
อ๋อ
เออ เราก็เราหาจุดที่เรา happy อะไรเงี้ย
แต่เรายังเด็ก
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกยังเด็กอยู่เลย
เออ
อย่างอย่าง
นั่นแหละครับ
อ่ะโอเคนะคะอ่ามาเที่ยวได้อ่ะพี่ต่อกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว
พี่ต่อได้เห็นข่าวไหมคะที่แบบมีอักษรย่อว่าแบบเออคู่รักบางคู่รักเลิกกันแล้วเขาโยงมาที่เรา
ไปปี อ่า ครับ
หลายคนก็เลยแบบจับตามองว่าตอนนี้คือความสัมพันธ์ยังไงคะ
ก็ผมว่าถึงวันนี้ก็น่าจะ เอ่อ เรียกว่าไงดี เรียกว่า พร้อมแล้วกัน คือสุดท้ายแล้วผมผมเชื่อมาตลอดว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ถูกสัมภาษณ์เรื่องนี้มาตลอด แม้จะไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ยังโดนอยู่ดีอะไรเงี้ย แล้วผมก็จะยืนยันกับทุกๆคนมาตลอดว่า เอ้ย สุดท้ายผมมองว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว ความจริงแล้วอ่ะ ผมไม่ได้มีความ ประสงค์ที่จะออกมาป่าวประกาศเลย แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราปกปิด คือถ้าพี่ๆวันนี้ถามผมก็พร้อมที่จะตอบว่า ใช่ครับ จริงๆแล้ว เอ่อ ทั้งผมแล้วก็ เราได้ตัดสินใจร่วมกันแล้วกัน ที่จะแบบ ถอยความสัมพันธ์ ออกมาก่อน ใช่
ซึ่ง ซึ่งการคุยกันของทั้งคู่ก็คือโอเคใช่ไหม
คือสุดท้ายแล้วอะฮะ เอ่อ เราไม่ได้มีปัญหากันแล้วกัน แต่ว่ามันมาจากการที่ผมยอมรับว่า เราเองก็โตขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคู่ แล้วมันก็มาถึงจุดที่ เราไม่มีใครรู้อนาคตเนาะว่าเราจะเติบโตไปในทางไหน แล้วมันก็อาจจะมาถึงวันที่เรารู้สึกว่า เรา เติบโตไปในทางที่ อาจจะไม่ได้ตรงกันซะทีเดียว ซึ่งมันมันก็เลยเป็นจุดที่ ผมไม่ได้มานั่งโทษว่า ใครผิดเลยอะ แล้วเราก็มั่นใจกันทั้งสองฝ่ายว่าเฮ้ย เราอยากเก็บโมเมนต์ดีๆไว้ แล้วก็ เราเต็มที่แล้ว
อืมตอบว่ามันยากไหมครับเพราะว่านอกจากความรักแล้วมันมีความผูกพันตั้งแต่เพื่อนจนมาเป็นแฟนกันและจนมาวันนี้
ก็ไม่ง่ายหรอกครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะ ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วกัน
ระยะเวลามันอาจทำให้คนเองรู้สึกเสียดายกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะต่อ
คือสุดท้ายแล้วการที่เราพูดว่าเราทำเต็มที่แล้วอะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเสียดายหรอก เพราะว่าเราตัดสินใจกันมาอย่างดี เราคิดกันมาอย่างดีแล้ว เราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่มันมีปัญหาอย่างที่ผมบอก คือสุดท้ายแล้วอะ เราโตมาด้วยกันแหละครับ คือการที่เราถอยนี้สุดท้ายแล้ว เราก็คงยัง ยังอยากที่จะเป็นเพื่อนกันอยู่
แต่ตอนนี้ดูเหมือนพี่ต่อก็ ยัง
คือ เอ่อ
ไม่เป็นไรพี่ต่อโอเค
ไม่เป็นว่าเอ่อคือ ผมสรุปเป็นว่าการที่คนเราจบกันด้วยดีอะครับ มันไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้สึก
โอเค โอเคค่ะ มามา
ขอบคุณมาก ไม่สวยกัน
ใช่
ต่อมือถือนะลูก
ครับ
หนึ่งสองสามครับ
อืม
ตี พี่ตี
สวยไหม โอเคนะตรงนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสอง
อ่ะพี่ตอบตรงนี้ครับ
ผมไม่ได้อยากตอบแค่ทำให้มันแย่ เออ เดี๋ยวสุดท้ายมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีแล้วผมอยากส่งทางให้มันดี
ค่ะเข้าใจเลย
ข่าวมันลงไงก็เลยต้องถามว่าที่ข่าวมันลงว่าเนี่ยที่ที่จะ
แบบ
มาส่วนให้ข่าวลงว่ารักสามปีเดี๋ยวก็ไป
ได้ทันไหม ทันปะ
อะไรนะ ก็ให้เบคชัวร์ว่าข่าวจริงไงจริงหรือเปล่า ก็โคจ้อจี้เดี๋ยวลงอีกต้องถามคนอื่น
แล้วเสียงเข้ามา
ใช่ชื่อตีครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเมื่อกี้ตอนที่จ่าย
อ๋อ
เวลาผม